Gecko ตุ๊กแก ตุ๊กแก You have to make ปังปังปังเฮ็ดเสียงดังๆตุ๊กแก
Yeah, right. Big gecko sit there. See the eye?
อ๋อ Oh no.
There and go up. And here, 1, 2, 3 behind, look.
Tree.
A very big three.
<laughs> You have to make ปังปังปัง ปัง
Yeah, and then I go and they bite me. I don't know why them sit here in and not go out.
Yeah, them that's it how long time my brother no live. ไปปะขึ้นไหมว้าว
You know? I close the door and now, right?
<laughs> โอ้ย Don't make it them that.
And then that, there, one go behind there, go outside there, one.
เดี๋ยว ไปแล้วไปแล้ว It's okay, my dear, when only allow them go.
Oh no, them sit here.
โอ้ย
Yeah, one sit.
ไม่เห็นนะไม่เห็น <laughs> โดดจับคอเด้อว้ายบ้านพังปีเด้อสิมาซ่อมบ้านให้กับเจ้าหรือสิมาเฮ็ดมา
Sit here.
มาซ่อมบ้านหรือสิมาเฮ็ดให้กับเจ้าพังโอ้ตายตายตายโอ้โอ้นะบักส้มโอ Gecko don't like music ไงเดี๋ยวชักว่าวโชว์ดันเดมโกเว่
Oh, very big, come here, look. Now behind.
ป๊าดเอ้ยเอ้ยตุ๊กแกเอ้ยตุ๊กแกตุ๊กแกโอ้ยฝรั่งตามล่า gecko ตุ๊กแกตุ๊กแก
Oh, one sit more.
ตุ๊กแก ตุ๊กแกตุ๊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 กแกเห็นปะ
มันมาหาลูก
เอา
เห็นปะ
Inside.
บ่แม่นงู เป็นหยัง กับแก
โอ๊ยโอ๊ย
มันแตกไปหาสูหรอก
มันออกมาแล้วมันออกมาแล้วเห็นปะถ่ายไว้ถ่ายไว้
เห็นแต่หัวมันน่ะ
มันเห็นแค่สองตัวเดียวนึงแต่
ตุ๊กแกตุ๊กแกเอ้ยไพ่มาแน่ป้าจากตัวหนึ่งสองสามสี่อย่าขยับลูกป้าหนึ่งสองสามสี่ยู
ใช่ข้างล่างอีก
เห็นไหม ยูเห็นไหมเอาเอาเด้อหนึ่งสองสามเห็นไหม
เออ เว้ยมันตั้งหนาวหากูเอาไหม
เห็นปะ
พอแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วปิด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 
มันไปแล้วมันเขาพูดแล้วนี่มันเขานี่นี่มันเขาอยู่นี่